ไม่ขึ้นรถไปมึงจะตอบแม่มึงว่าไง
เดี๋ยวครับแม่
เออเอามาคิว action
ไอ้นะตอบแทนบ้างนะเว้ย
เข้าไปดูในไลน์กลุ่มเราด้วยนะ
เออนะ
อ่าก็มองหน้ากันคุยไปหน้าประตู ยืนมาหน้าประตู เออยืนดิ แหมไม่บอกว่ากิ้งไม่เอาไปเลยนะเนี่ยมองเข้าไปข้างในแต่เห็นเขาไล่ลำลากันสายตาความรู้สึกอยากจะเข้าแต่ไม่แต่ไม่ไม่ไม่เข้าดีกว่าอยากเข้าไปนะความรู้สึกอยากเข้าไปกอดไอ้นัทสักทีนึงอยากจะเข้าไปล้ำลามันสักทีนึงความรู้สึกอยากเข้าแต่เข้าไม่ได้เพราะมันต้องห้ามใจตัวเองคิว action เดินมาเจอเพื่อนจับไหล่ไปเลยไอ้นม
หนุ่มไม่เข้าไปล่ะ
เออแบบแบบไอ้หนุ่มเจอเพื่อนทันทีหนุ่มไม่เข้าไปนะ ฮาโลวีนยังอยู่เหรอโลก ไอ้หนุ่มอ้าวหนุ่มไม่เข้าไปนะ นะจะไปแล้วนะต้องพูดด้วยอารมณ์แบบ ละลาหน่อยคิวพร้อม action
หนุ่มไม่เข้าไปล่ะนะจะไปแล้วนะ ไม่หรอก ไม่หรอกนัทคงไม่อยากคุยกับเรา เข้าเข้าไปพร้อมกันก็ได้
มองตามองตาปุ๊บวิ่งเข้ามาเลยเข้ามาบ้านเพื่อนเข้ามาเพื่อนเสียงดังเข้ามาเลยสวัสดีเพื่อน
สวัสดีเพื่อนเพื่อน
ๆอ่าสวัสดีเพื่อนๆปุ๊บอ่าแล้วพูดต่อ
เมื่อกี้หนุ่มยืนอยู่หน้าบ้านด้วยนะ
อ่าพูดกับเขา
แล้วทำไมมันไม่เข้ามา
แล้วหนุ่มอยู่ไหน
กลับไปแล้ว
ปุ๊บพอได้กลับไปแล้วเดินเดินวันนี้ปุ๊บไปมองไปหน้าบ้านนู่นมันไปไหนก็ไม่รู้เลยหามามองหามองหาแล้วเรียก
ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม
กินป่าเหรอ ไอ้หนุ่ม หนุ่มแค่นี้พอไหมล่ะไอ้หนุ่ม ระยะระยะทางตรงเนี้ยเหมือนอยู่เขาเขียวเลยมึงเอาแบบกรุงเทพพอไอ้หนุ่มหนุ่มแค่นี้พอเข้าใจไหมแล้วอ่าเรียก มองหา เรียก
ไอ้หนุ่ม หนุ่ม
อ่าโอเคเอามาตรงนี้